แอปพลิเคชันเนี่ยมันหมุนให้เห็นยอดเงินที่เราจะโอนแต่ว่าไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดก็เลยกดยืนยันก็ดูสลิปแล้วชื่อไม่ใช่ก็รู้เลยว่าโอนผิด
ปัจจุบันมีการโอนเงินออนไลน์กันมากขึ้น แต่ต้องตรวจสอบให้รอบคอบ เพราะว่าคุณอาจโอนเงินผิดได้นะคะ เหมือนกับคุณเมธาขุนทอง ซึ่งต้องใช้เวลาในการติดตามเงินคืนหลายขั้นตอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมธาคะ
ครับพี่
คุณเมธาอายุ 24 ปีแล้วนะคะ เป็นพนักงานขนส่งสินค้า ซึ่งแต่ละวันก็จะต้องมีการรับเงินสดจากลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนั้นพอรับเงินสดมาแล้ว พอสิ้นวันเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
สรุปจำนวนเงินที่ว่าเราเก็บปลายทางของลูกค้าเนี่ยจากบัญชีแล้วก็จากเงินสดมาสรุปในตอนเย็นให้หัวหน้าแล้วก็ส่งจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยไป
ซึ่งการโอนเงินคืนไปแบบนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหามีการโอนเงินผิดขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนั้นคือช่วงที่โอนเงินอยู่อินเทอร์เน็ตที่ใช้อยู่ครับแต่มันไม่ได้อยู่ที่จุดที่อับสัญญาณก็เลยทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยมันหมุนไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดก็เลยกดยืนยันก็ดูสลิปแล้วชื่อไม่ใช่รู้เลยว่าโอนผิดประมาณ6,000 ถึง 7,000 บาทครับ
ตอนนั้นเนี่ยไปหาเงินจากที่ไหนมาใช้คืนนะคะ
ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินจากคุณแม่ครับผมแล้วก็เงินของ ตัวเองที่เคยได้เก็บไว้เพื่อที่จะผ่อนรถในเดือนต่อไปแล้วก็ คนรู้จักเนี่ยมาบางส่วน
คุณเมธาพอทราบว่าโอนเงินผิดแล้วเนี่ยคุณเมธาได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
เราโทรหาที่ call center ของธนาคารของเราเองก่อนพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขามีการแนะนำจาก call center ว่าให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องการติดต่อไปยังธนาคารปลายทางประมาณนี้ครับผม
ซึ่งธนาคารต้นทางเนี่ยพอเอาเอกสารไปติดต่อแล้วเขาแจ้งกับคุณเมธาว่าอย่างไรอะคะ
ทางธนาคารเนี่ยจะติดต่อกลับไปมาหาที่ผมเนี่ยอีกทีนึงภายใน15วัน
ปรากฏว่าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเมธาเองก็ติดต่อไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนั้นทราบได้อย่างไรคะว่าต้องติดต่อไปที่นี่ แล้วเขาให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
มีคนที่รู้จักของเราเองเนี่ยอยู่ทำงานในธนาคารเขาแนะนำให้มีการติดต่อไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือเขาติดต่อให้กับธนาคารต้นทางกับปลายทางเนี่ยดำเนินการร่วมกันเพื่อค้นหาว่าบัญชีปลายทางเนี่ยเป็นของใครครับผมแล้วก็เขาเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าว่ามีเงินโอนเข้ามาที่บัญชีของเขาหรือเขาได้มีการกดออกไปใช้บ้างหรือไม่จนในที่สุดเนี่ยเราจึงได้ติดต่อกันเขาก็ไม่ทราบเลยเพราะว่าเป็นบัญชีที่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับเขาก็ค่อนข้างตกใจครับผมหลังจากที่เขารู้ว่าเราเนี่ยติดต่อเข้าไปวันถัดไปเนี่ยเขาก็โอนเงินกลับมาคืนให้
นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โอนเงินผิดไป ติดตามจนกระทั่งได้เงินกลับคืนมาเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณเกือบ2 เดือนครับผม
จากเหตุการณ์นั้นนี่ต่อไปคุณเมธาเวลาจะโอนเงินนี่ตรวจสอบอะไรบ้างคะ
อย่างแรกก็คือตัวเลขบัญชีอย่างที่สองคือชื่อผู้ใช้บัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่ชัดเจนครับผม
การโอนเงินออนไลน์สะดวกรวดเร็วแต่ต้องรอบคอบตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเมธามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
คุณครับพี่ ถ้าเราโอนเงินผิดบัญชีแล้วถ้ามีคนโอนเงินผิดบัญชีมาที่เราควรต้องทำยังไง
ก่อนอื่นต้องบอกเคสคุณเมธาเนี่ยโดยรวมทำถูกต้องแล้วนะครับ หากรู้ว่าโอนเงินผิดบัญชีไปนะครับ ต้องบอกว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินคืน แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับทันทีนะครับ เพราะว่ายังต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของบัญชีที่เราโอนผิดไปซะก่อน สิ่งที่เราควรต้องทำก็คือแจ้งธนาคารต้นทางให้ดำเนินการดังนี้ครับ ข้อแรกนะครับก็คือเตรียมเอกสารบัตรประชาชน สมุดบัญชีเงินฝากหลักฐานการโอนเงินผิดนำเอกสารเหล่านี้ไปแจ้งบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจท้องที่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำเอกสารทั้งหมดไปติดต่อที่ธนาคารต้นทางของเรา จะได้ประสานกับธนาคารปลายทางของบัญชีที่เราโอนผิดไปประมาณ 15-20 วันทำการ ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาตามมาภายหลังนะครับ ก่อนโอนเงินทุกครั้งขอให้ตรวจสอบ 4 รายการสำคัญนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ดูชื่อธนาคารที่เราจะโอนไปปลายทาง อันดับ2นะก็คือดูหมายเลขบัญชี หรือว่าหมายเลขพร้อมเพย์ดูชื่อบัญชีหรือผู้รับการโอนเงินนั้นๆและลำดับสุดท้ายก็คือจำนวนเงินที่ถูกต้องทุกครั้ง ในมุมกลับกันนะครับ ถ้าหากเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับโอนเงินผิดบัญชีมานะครับ ห้ามนำเงินนั้นไปใช้โดยเด็ดขาด เพราะว่าก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ ขั้นที่2นะครับ เราต้องไม่รีบโอนกลับเหมือนกัน เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเราก็ได้นะครับ เราก็ต้องโทรหา call center นะครับ หรือสาขาธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่ เพื่อให้เขาไปตรวจสอบ แล้วเป็นรายการที่โอนผิดมาจริง ๆ ก็แนะนำให้เราเนี่ยทำยินยอมเพื่อให้เขาโอนคืนเจ้าของบัญชี ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่าป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ทั้งคนโอนและคนผู้รับโอน หากมีรายการความผิดพลาดเนี่ยขอให้เช็ครายละเอียดนะครับ แล้วก็ติดต่อ call center ของธนาคารที่เราใช้บริการอยู่ แล้วหากติดขัดสงสัยยังไงก็โทรมาที่เบอร์โทร 12 13 ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ